วิธีการสร้างกลุ่มแชทใน Messenger Facebook แล้วก็วิธีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะ รวมทั้งวิธีการเพิ่มเพื่อนเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะทำได้ง่ายๆนะคะทำตามได้ทีละขั้นตอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาแนะนำวิธีการนะคะสร้างกลุ่มแชทใน Messenger Facebook นะคะ ทั้งวิธีการสร้างกลุ่มนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะ ดูกันได้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ เป็นวิธีการสร้างแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีการสร้างกลุ่ม กันนะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกลุ่มแชทใน Messenger Facebook กันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะไปที่ใน Messenger Facebook ก่อนเลยนะคะ เปิดมาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีในแชทนะคะ เราก็ เลื่อนหาเพื่อนนะคะ ที่เราจะทำการสร้างกลุ่มกับเขาก่อนนะคะ เลือกมาสักหนึ่งคนนะคะ เราก็เข้าไปในแชทของเพื่อนของเราเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ เลื่อนขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆก็ดูด้านบนสุดนะคะ จะมีรูปตัว i อยู่นะคะ ด้านขวามือนะคะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีคำว่าสร้างกลุ่มกับนะคะ กับเพื่อนของเรานะคะ เราก็ คลิกตรงนี้นะคะ เข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีกลุ่มกับคนที่เราแชท ด้วยนะคะ คนแรกนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกเพื่อนของเราเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ กลุ่มที่เราสร้างนะคะ จะต้องมีจำนวนคนในกลุ่มนะคะ ไม่น้อยกว่า 3 คนนะคะ ก็คือรวมกับเราด้วยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกคนในกลุ่ม เนี่ยเลื่อนเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กนะคะ ตรงด้าน ขวามือสุดนะคะ ก็จะมี รูปกลมๆอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ ติ๊ก ไปได้เลยอย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปให้เราด้านบนนะคะว่ามีใครอยู่ในกลุ่มเราบ้างนะคะ ตอนนี้หนิงมีอยู่2คนแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มไปอีกนะคะ ลองเลื่อนดูก่อนนะคะ พอได้3คนแล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่มนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเลือกไปได้เลยนะคะ ได้กี่คนก็ได้นะคะ หรือว่าจะค้นหาใช้ตรงค้นหาตรงนี้ก็ได้นะคะ ค้นหาชื่อเพื่อนลงไปก็ได้นะคะแล้วก็ ติ๊ก ก็จะได้เพื่อนในกลุ่มเราเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่มตกลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะในการสร้างกลุ่มนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะ เพื่อนๆก็ไปตรงคำว่าชื่อได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นดินสอนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นข้อความตรงนี้ว่าแก้ไขชื่อกลุ่มนะคะ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มลงไป สมมติว่าจะตั้งชื่อเป็นชั้นนะคะ ชั้นป.6 สมมติเป็นกลุ่มของชั้นป.6 ก็กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยก็เป็นชื่อชั้นเรียบร้อยนะคะ จากนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็กดตรงคำว่าเพิ่มนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้เพิ่ม นะคะ ให้เรา ก็จะมีรายชื่อเพื่อนให้เรานะคะ ลิสต์ออกมาให้เรา ติ๊กเพิ่ม เข้าไปนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มก็กดตรงคำว่าเพิ่มนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนของเราก็จะเพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าอยากดูสมาชิกในกลุ่ม ก็คลิกตรงคำว่าสมาชิกด้านขวาสุด เห็นไหมคะ ก็จะมีรายชื่อสมาชิกเข้ามา อยากเพิ่มก็กดด้านบนได้เลยนะคะ อันนี้คือได้กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองแชท คุยกับเพื่อนดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทดสอบเนี่ยอันนี้ก็คือเพื่อนในกลุ่มนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ในแชทก็จะมีนี่นะคะ ก็จะมีกลุ่มมาให้เรานะคะ ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือกลุ่มชั้นป.6 ใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการสอนการสร้างกลุ่มนะคะ สร้างกลุ่มในแชท Messenger นะคะ ทั้งการแก้ไข ชื่อกลุ่มนะคะ เพิ่มเพื่อนนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามนะคะ หรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ